มาก็เดี๋ยวเราสุ่มนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี Server Dark Gogo ของผมนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ตามที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่วันแรกๆที่เล่น ไอ ดี นี้แล้วแหละว่า เออ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่เราทำมาเพื่อเน้นในการตีบอสกิล ซึ่งเผอิญว่า Royal Macarie เนี่ยเป็นคุกกี้ที่มีแนวโน้มที่จะได้ใช้ในการตีบอสมังกรกิลสูงมาก คือณตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยมันเป็น meta ที่ damage แรงที่สุด แต่ไม่รู้ว่าหลังจากคลิปนี้ลงไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ฉะนั้นผมจะสุ่มเจ้าตัวนี้ติดไว้ แต่ปกติแล้วถ้าผมแนะนำในเรื่องของการสุ่มเนี่ย ผมจะแนะนำว่าถ้าใครงบจำกัดเนี่ย เออ รอดู meta สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนก็ได้ว่า เอ้ย มันใช้ตัวนั้นจริงๆไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีบางตัวที่ดูเหมือนจะได้ใช้ตีบอส แล้วสรุปก็ไม่ได้ใช้ก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าอยากชัวร์รอก่อนก็ได้ แต่ ไอ ดี นี้คือผมก็ว่าน่าจะเอาไว้ก่อนนะครับ ผมก็ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยเดี๋ยวเผื่ออนาคตมันอาจจะได้ใช้ก็ได้อะไรเงี้ย ก็เผื่อๆไว้ แต่ไอเรื่องสุ่มเผื่อจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำหรอก แต่ใจผมมันอยากสุ่ม อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ คือ ไอ ดี นี้เนี่ย ตอนนี้มันมีดราก้อนเนี่ยหนึ่งดาวนะครับ ยี่สิบเก้าทับสามสิบ มันขาดอีกหนึ่งก้อนนะครับ ซึ่งมันเติมแพ็คเอาก็ได้ แต่เราอยากจะลองสุ่มเพื่อมันออกนะครับผม เออ เราเผื่อจะได้ประหยัดงบนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า คลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะสุ่มกี่หมื่นกี่แสนนะครับ สุ่มจนกว่าจะพอใจ ถ้ารู้สึกดวงเกลือก็อาจจะจบเร็วหน่อย ถ้าดวงดีก็เดี๋ยวลุยกันต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า let's go นะครับ เอ้ย แล้วก็ลืมเปิดให้ดูว่า โอ้ย โอ้ย หินแคปไซซินสามก้อน ไอ ดี นี้คือแคปไซซินจะห้าดาวแล้วแม่งออกดีมากนะครับ ผมเริ่มด้วยการที่เจ้าตัว ตัวรอยัลเนี่ยตอนนี้นะครับ ศูนย์ดาวสามสิบเศษนะครับผมตอนนี้เริ่มต้นจากตรงนี้นะ ลุยต่อครับ โอ้โห มาแล้ว มาอย่างเร็ว อัพเลยสิ รออะไรนะครับ ไอ้นี้ผมกะว่าเต็มที่ก็คงคือสูงสุดมันสิบดาวใช่ไหม อาจจะไม่รู้อ่ะ อาจจะพอที่แปดดาวหรือเก้าดาวก่อน แล้วก็ทยอยทยอยเก็บไปอะไรเงี้ย อย่าขอดูก่อน แล้วแต่ดวงด้วยแหละ ถ้ามันดวงดีเราก็กดจนสิบก็ได้แหละ แต่ถ้ามันดวงไม่ดีไง <laughs> เสียมันดวงไม่ดีนะครับ กดต่อกดต่อ เอาวะ โอ้โห เป็นนักพยากรณ์นะครับ ลุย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 โอ้โห ไอดีนี้ตัวสูงกว่า epic ไม่มีตัวไหนสิบดาวเลย มาได้ทุกตัวนะครับ come on come on come on นะครับผม ต้องการต้องการนะครับ ฟับ อู้ แคปไซซิน โอ้โห ขอแวะก่อนนะ ขอแวะก่อน เชื่อไหม ไอดีหลักผมเซิร์ฟเพียวอ่ะ มันยังสามดาวอยู่เลยอ่ะ ไอดีนี้กดไปห้าดาวแล้วครับ แม่งไอดีแคปไซซินจริงๆ ไอดีนี้ นี่จะขึ้นหนึ่งลุงแล้วด้วยนะ ขาดอีกสามก้อนนะครับ อะไรจะเกิด โอ้คุ้มแล้วเด็ดตอนนี้ <laughs> ดวงมันทรงดีเนาะ มา มาเป็นหินตัวใหม่สามนะครับ เอาวะ มามามา แน่นอนเราก็อยากได้แก้วมังกรติดมาอยู่แล้วแหละ <laughs> มาเลยมาเลยมาได้เลยมาได้เลยนะครับ เป็นชาวนะครับ ลุยต่อ อื้อหือมาอีกหนึ่งก้อนนะครับผม ยาวไปครับยาวไปครับ เออโอ้โหหินเพียวมาอีกสามไอดีนี้เพียวเพิ่งสี่ดาวเองครับสี่ไปห้ายากมากเลยอะ ลุยต่อ หินราชินีสามแล้วก็หินหินโฮลี่สามก้อนนะครับ ลุยต่อลุยต่อ โอ้โหเฮ้ยตัวนี้ไม่ค่อยออกเลยเว้ยออกน้อยจังไอดีเนี้ย มาหน่อยเร็ว โหแต่ได้แคปไซซินมันก็ดีมากๆแล้วว่ะ <laughs> เออ ตอนนี้เราสุ่มไปน่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพิมพ์ตัดปะครับตอนแรกโอ้โหมาอีกหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน มั้งนะครับผมก็เพิ่งจะ แล้วก็ผมสุ่มหลังไมค์ก่อนอาจคิดว่าน่าจะหมื่นสองหมื่นนะครับตอนนี้สุ่มไปประมาณห้าหกหมื่นได้มาสองดาวเองผมว่าเกลือนะแต่มันได้แคปไซซินมาแบกนี่แหละมันก็เลยดูเหมือนไม่เกลือนะครับผม กดต่อกดต่อนะครับผม มามามา โอ้ยหินนกอีก่อยอีกสองนกอีก่อยไอดีเนี้ยไกลมากสี่ดาวนะครับแต่แคปไซซินถ้าได้เนี่ยก็คือดาวก็จะพุ่งไปเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าผ่านจุดห้าดาวซึ่งยากที่สุดมาแล้วโอ้ไมเลทยับยับเลยรอบเนี้ย ได้มาพันสี่นะครับรอบเมื่อกี้ เฮ้ นะตัวนี้มาอีกสองนะครับกดต่อครับ เฮ้ยไม่ค่อยออกเลยผมรู้สึกมันออกยากมากเลยอะไอดีเนี้ย อืมนักพยากรณ์นะครับใกล้จะสิบดาวแล้วขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ ลุยต่อ อือหือ หายไปไหนวะ เฮ้ยมากาลีนเดี๋ยวผมต้องเรียกมันไอ้แย้ไอ้แย้เหลืองมาเร็ว น้องแย้น้องแย้ โอ้โหมาครับยาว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  อุ้ย น้องแย้มันหายไปไหนวะ เออมาสักทีน้องแย้นะครับน้องแย้ อือหือแต่แน่นอนแหละเราย่อมากาลีนอ่ะมันไม่ใช่ damage หลักในทีมตีบอสนะ มันเป็นตัว damage รอง damage หลักก็อยู่ที่ลูกพรุนอยู่ดีนะครับฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะสุ่มตัวนี้ไว้ไม่เยอะก็มีบางคนทำแบบนั้นเหมือนกันแล้วก็เป็นในลูกพรุนแทนนะครับอืม คือมันไม่ได้เป็นตัว damage หลักแบบกินเปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนลูกพรุนไงที่อย่างลูกพรุนเนี่ยมันต้องมันต้องดาวแบบทุ่มไปเลยอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้บางคนอาจจะทำดาวไว้น้อยๆก็ผมว่าก็น่าจะพอใช้ได้แหละนะครับ โอ้โหเป็น ลูกเกดฟันยับฟันยับนะครับ ลุยต่อ กดต่อครับ เฮ้พ่อมดรัวๆเลยนะ อุ้ยนักโอ้นักพยากรณ์สิบดาวแล้วนะ <laughs> ตัวนี้คนไม่ค่อยมีสิบดาวกันนะครับ มีกันน้อย เราได้เยอะมากนะครับ โอ้โห เป็นรอยัลสี่สิบสี่ครับ โอ้ย ห้าทับห้าสิบ ไม่ค่อยออกเลยอ่ะ นี่ยังไม่ขึ้นสี่ดาวเลย เออ กว่าจะมา เพิ่งสามดาวเองนี่ ไม่ใช่สี่นี่ ยากเหลือเกิน ยากเหลือเกินนะครับ อัพก่อน อัพก่อน อ่ะ สามดาวแล้วครับ ลุยต่อ เป็น เอ แคร์ นะครับ โห ถ้ามันอยากได้แบบช็อตเนี้ย สามตัวในรอบเดียว จะได้ขึ้นสี่ดาวเลย เออ ถ้ามาสามตัวในรอบเดียวอ่ะ ผมยังถือว่าไม่เกินนะตอนเนี้ย แต่น่าจะหวังสูงเกินไปหน่อย <laughs> หายเลยอ่ะ เออ เอาวะ มาครับ อืม เพียวอีกสองนะครับ โอ้โห เงียบกิ๊บเลยนะครับ ลุยต่อ เฮ้ย เออ สวยงามครับ ใกล้จะสี่ดาวแล้วนะครับ สี่ดาวนี่จุดเกือบยากนะครับ เออ รัวๆอย่างนี้ เจ๋ง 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 เอ้ย ตัวสูง epic ขออีกสักตัวหนึ่งแวร์อีกสักตัวหนึ่ง อู้ นกอีก๋อย อ่ะ ยากหน่อยกว่าจะขึ้นห้าดาว แต่เอาวะ เรื่อยๆแล้วกัน เรื่อยๆนะครับ อุ้ย ไอดีนี้ super epic สอง อู้ นางฟ้าทะเลหนึ่งเป็นสามตัวแล้วครับ คลิปนี้ เฮ้ย ดวงตัวสูงกว่า epic ผมถือว่าดวงดีออกถี่มากเลยนะครับ อีกตัวนึง โอ้โห เห็นสตรอเบอรี่ โอ้โห แม่งสตรอเบอรี่สีแม่งเหมือนสมุนไพรมาก อ่ะ ไปครับ อือหือ กดต่อกดต่อ โอ้โห ยังไม่สี่ดาวนะครับตอนนี้ เพชรผมเริ่มต้นประมาณสามแสนแล้วก็มีพิมพ์ตัดอยู่เยอะนะ ตอนนี้เพิ่งสี่ดาวเองอะครับ ดวงเกลือการ ได้เจ้าตัวรอยัลมากะลีมากๆเลยนะครับ อืม มา ต่อแล้วกันต่อต่อนะครับ ฮู้ ยาวครับยาวครับ มาไหม เออ มาอีกหนึ่งตัวสวยงาม ขอ ขอแบบไม่เกินห้าหมื่นเนี่ยให้มันจบที่ห้าดาวไหม โอ้ย ตอนแรกผมเห็นหัวหอม ผมนึกว่านางฟ้าทะเล เฮ้ย แล้วหินแก้วมังกรหนึ่งก้อนไม่ออกให้ผมหน่อยเหรอวะ เออ ขอก้อนเดียวนะ ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ ลุยต่อ อื้อหือ ไมเลทตอนนี้เริ่ม เริ่มล้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไมเลทผมขาดมากเลย แบบว่าจะทำนาฬิกาสิบสองมันใช้เยอะใช่ไหมล่ะ ตอนนี้คือแบบสมบัติใหม่มาก็ทำได้แล้วไอเดียเนี้ยนะครับ วู้ สวยงามครับ เฮ้ย ครึ่งทางก่อนจะขึ้นห้าดาวแล้วนะเนี่ย มา ต่อครับ อยากได้โฮลี่อ่ะ <laughs> เออ เอาวะ ผมว่าคลิปนี้ ไอ ดี นี้ผมอาจจะจบที่ห้าดาวดีกว่า อืม เพราะว่าเราก็สุ่มไปเยอะมากแล้วอ่ะ นี่มันจะสองแสนนะ ยังไม่ห้าดาวเลยนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมาก โอ้ โอ้ ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย หายไปไหน เฮ้ย โอเค แปดสิบแล้วครับ ต้องการอีกตัวเดียว จบให้มัน ให้มันจบที่รอบนี้เถอะ โอ้โห ได้หินไม่กี่ตัว สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะครับผม มา โอ้ย ได้มาอีกสาม ขาดอีกแปดก้อนเท่านั้นนะครับ อื้อหือ เงียบเลย เงียบเลย มาเร็วลูกพ่อนะครับ ขาดอีกสี่ก้อนเท่านั้นนะครับ โอ้โห ยากจริงๆ เอ้ย ขาดอีกก้อนเดียวเท่านั้น เรียบร้อยครับ ห้าดาวแล้ว โอ้โห หมดประมาณ สองแสน กว่าๆ สองแสนสี่ สองแสนห้า แล้วมั้งผมว่า ก่อนเราจะขึ้นห้าดาวนี่เกลือนะครับ ไอดีเนี้ย ไอดีนี้คือเกลือสำหรับมาการีนมากๆ เดี๋ยวต้องดูหลังจากนี้ว่าจะได้อะไรขนาดไหนนะครับผม อืม เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมว่าหลังจากเนี้ย หลังจากห้าดาวเหลืองเป็นต้นไป ไอดีนี้นะ ผมอาจจะสุ่มหลังไมค์เอาแล้วนะครับ จะได้ตัดสินใจดูตามสถานการณ์ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถ้าถัดไป โอ้โห เกมแม่งแกงผมชิบหายเลยวะ หนึ่งเศษก็ไม่ออกนะครับผม สวัสดีครับ